สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้บัวผันสิอั่นมาขัวเนาะมาผัดเนาะผัดอั่นผัดหมูพี่น้องผัดหมูซี้นหมูกับอั่นสามชั้นเนาะผัดหมูใส่ผักกาดขาวพี่น้องผักกาดขาวก็บักหลายผักกาดขาว อั่นคันบัวผันบ้านบัวผันเอิ้นแบบว่าอั่นเกลือหมู <laughs> ผักหลายหลายพี่น้องอันนี้หมูก็ประมาณส่ำนี้เนาะสามชั้นแหน่แล้วก็อั่นเนื้อหมูเนาะเดี๋ยวบัวผันสิไปผัด พากินเพลมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อเจียวอันนี้แล้วเนาะพี่น้องเออนั่นเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมแล้วพี่น้องเดี๋ยวบัวผันก็สิใส่หมูบัดนี้เจียวกระเทียมแล้วบัวผันก็สิใส่หมูพี่น้องเทหมูลงใส่เลยเอาหมูลงใส่ตะหลิวก็หัก <laughs> ผัดเนาะผัดหมูก่อนผัดหมูไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งใส่จั่งปรุงเนาะแม่บัวผันอั่นขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเด้อฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แหน่เด้อเพราะมีกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเดี๋ยวคั่วส่ำหนึ่งแล้วเราก็สิปรุงเนาะบัดนี้เนาะแล้วก็ใส่อั่นแป้งนัวพี่น้องใส่แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแป้งนัวหรือว่าผงชูรสเนาะนี่ก็อั่นนี่ก็ซอสหอยเนาะใส่ซอสหอยนำใส่ซอสหอยลงไปพี่น้องขาดบ่ได้คือรสดีพี่น้องรสดีรสดีใส่ไปหลายๆนัวๆแซ่บๆพี่น้องแล้วก็คั่วผัดเข้ากันเนาะหมูสามชั้นแหน่แล้วก็หมูนำเนาะเนื้อหมูนำ นี่จะข้าวเราจั่งอัน จะข้าวเราจั่งใส่ อันนั้นเนาะ ใส่ผัก เติมถ่าน เติมฟืนอีกพี่น้อง คั่วผัดแบบบ้านบ้านเรานี่เนาะ แบบลาวลาวง่ายง่ายเลยพี่น้อง แบบง่ายง่ายบ่ได้ บ่ได้ใส่หยังหลวงหลายใส่ อั่น แต่ อั่น ผักกาดขาวเนาะ กับหมู เพราะว่าลูกกินนำเนาะ เราต้องเฮ็ดแบบ อั่น บ่ใส่บักพริกเนาะ เพราะลูกน้อย ลูกน้อยกินนำเราก็บ่ใส่บักพริกหั้นนะ ผัดไปเรื่อยเรื่อยก่อนเนาะ ให้มันสุกสุก ขั้นตอนผักกาดขาวเนาะพี่น้อง คนบัดนี้ มันบ่ทันได้ยุบเนาะ จักหน่อย ท่าผักยุบก่อนเนาะ ถ้าเราคั่วให้มันมีสีสันไป อ่า เพิ่มสีสันเนาะก็ใส่ อั่น ใส่แครอท ใส่เขือเทศเนาะพี่น้อง ใส่หอม หอม ต้นหอมหั้นนะ แต่บัวผันจะบ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ผักกาดขาวอย่างเดียว ถ้ามันสุกเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อั่น คั่วเราผัดเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบัวผันเร่งไฟเนาะ เร่งฟืนใส่แล้วก็ บัวผันบ่ได้เติมเด้อน้ำนี่เด้อ น้ำ น้ำผักเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำผักกาดขาวเนาะ เพราะว่าผักนี่มันจะมีน้ำในตัวของมันเองเด้อพี่น้อง มันสิน้ำหลายหลายพี่น้อง บัวผันบ่ได้ใส่น้ำเดะนี่ ก็สิส่ำนี้แหละ บัวผันก็เติม อั่น เพิ่มซอสหอยนำเนาะกับรสดีอีกรอบหนึ่ง แซ่บแซ่บแหละพี่น้อง นี่ไฟก็แรงแรงพี่น้อง คั่ว อั่น เด้อว่า เว้าภาษาลาวก็ อั่น ถ้าเป็นภาษาลาวก็คั่วผักกาดขาวใส่หมูเนาะ คันภาษาไทยก็ผัด ผัดหมูใส่ผักกาดขาวเนาะ โอ้ น้ำหลายเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำ น้ำ น้ำมาจากผักกาดขาวหลายอีหลีเด้อนี่ ผักกาดขาวก็หัวหนึ่งพี่น้อง หัวบักใหญ่ ก็สุกแล้วเนาะ ก็เริ่มสุกแล้ว นี่ นี่เริ่ม แล้วก็ตักใส่จานพี่น้องกินได้ อั่น คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย.